วันนี้พามาทำตู้ซับนะครับ ดอกเดียวนะครับ เป็นดอกคิกเกอร์นะครับ 10 นิ้วนะครับ คิกเกอร์ EX นะครับเนี่ยครับดอกเดียวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับกับอีซูซุคันนี้นะครับ จะตีตู้ใหม่นะครับเป็นตู้ซับดอก 10 นิ้วคิกเกอร์ดอกเดียวนะครับกำลังวัดพื้นที่นะครับเราก็ต้องวัดพื้นที่ก่อนนะครับ หาพื้นที่ก่อนว่าเพราะว่าทางเจ้าของรถไม่ต้องการสูงนะครับ เราก็เลยมาวัดพื้นที่นะครับ ความสูงของดอกก็อยู่ที่ 12 เซนนะครับ หน้าดอกกว้าง 10 นิ้วนะครับ นี่นะครับเป็นดอกคิกเกอร์นะครับ เราก็นำไปวางก่อนนะครับ เพื่อที่จะหานะครับกับตัวเลขที่ว่าจะทำเป็นตู้ซับขึ้นมานะครับ นี่นะครับ วัดหน้าดอกแล้วก็วัดความสูงนะครับ เราจะคว่ำจะหงายเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับวิธีการวางดอกแล้วก็การตีตู้นะครับนี่นะครับวันนี้เดี๋ยว วัดพื้นที่ก่อนนะครับภายในรถอีซูซุนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดผมตัดอะไรออกนะครับตรงที่จะติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ตรงที่จะวางตู้นะครับเนี่ยครับเราต้องแกะออกก่อนนะครับ ถ้ามีโครงเหล็กอะไรนะครับ เราก็ต้องแกะต้องอะไรออกก่อนนะครับนี่นะครับ แต่คันนี้เขาแกะมาแล้วเขาเคยติดตั้งมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาจะมาเปลี่ยนตู้นะครับ ใช้ดอก เดียวนะครับ เป็นดอกคิกเกอร์ 10 นิ้วนะครับซับดอกเดียวแล้วก็ power 1 ตัวนะครับ ที่เขานำติดมาด้วยเพื่อที่ให้แปลงให้นะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากเราวัดพื้นที่ได้แล้วนะครับได้ตัวเลขแล้วเราก็ไปตัดไม้ MDF นะครับ 20 มิลนะครับเป็นตัวแปะหน้าตู้ซับนะครับก็คือให้ได้ความสูงความยาวนะครับให้ได้ขนาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาวัดแล้วก็ตัดเว้าเข้ารูป body รถนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือตัดให้เข้ากับ body รถนะครับตามที่เราเขียนแบบไปนะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาวางนะครับถ้ามันไม่เข้ายังไงกับ body รถนะครับอย่างคานตรงนี้นะครับเราก็ขีดเส้นนะครับ เพื่อที่จะใช้จิ๊กซอว์นะครับไปตัดให้มันเข้าดีๆนะครับ ให้เข้ากับ body รถสวยๆนะครับ หลังจากนั้นต่อมานะครับเราก็นำกระดาษนะครับมาวาดก็คือแกะแบบนะครับ ตัดพื้นนะครับ ใส่พื้นนะครับเป็นชิ้นที่2นะครับ เนี่ยครับความกว้างความยาวแล้วก็ตัดตามแบบที่เราวางนะครับ ว่าจะเอากว้างเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับพื้นนะครับเป็นพื้นตู้ซับนะครับเราก็ตัดให้ได้ขนาดแล้วก็มาวางนะครับ ให้มันเข้ารูปสวยๆนะครับ ตรงไหนไม่เข้าเราก็ใช้จิ๊กซอว์ตัดออกเจียออกนะครับเนี่ยครับหลังจากนั้นก็ตีเส้นนะครับ เพื่อที่จะขันเป็นน็อตสกรูยึดนะครับ ระหว่างไม้แผ่นด้านล่างกับหน้า top นะครับ ก็คือด้านตั้งนี่นะครับ นี่นะครับเราจะวางแบบ วางคว่ำหน้าดอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตู้ซับเราสูงนั่นเองนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีเส้นนะครับ หลังจากตัดไม้นาทีแล้วก็ตีเส้นเพื่อที่จะ เป็นแนวขันน็อตสกรูยึดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราได้ตัวเลขจากข้างบนรถแล้วนะครับ วาดรูปตามแบบแล้วใส่กระดาษแล้วเราก็ไปตัดไม้มาให้ได้แบบนี้นะครับ ด้านหน้าตู้แล้วก็พื้นล่างตู้นะครับ เข้ากับ body แบบนี้นะครับเพื่อที่จะมันประกอบง่ายนะครับ เราก็นำกระดาษนะครับ มาวัดนะครับแล้วก็ขีดนะครับ เพื่อที่จะไปตัดเป็นแบบตู้นั่นเองนะครับ ตู้นี้เป็นตู้คว่ำหน้าดอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตู้นั้นสูงนะครับ ก็คือโจทย์ของเราก็คือให้ตู้สูงแค่ 11 นิ้วแค่นั้นเองนะครับไม่ให้สูงมากนะครับ ให้ตู้เตี้ยๆนะครับ เป็นตู้ซับดอกเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ตัวเลขแล้วก็แบบในรถมาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นตีเส้นนี้แล้วก็ตัวเบานี้ก็คือเข้ารูปนะครับ ตีเส้นไว้เพื่อที่จะขันยึดติดนะครับนี่ครับเป็นแป้น ด้านล่างตู้นะครับที่ติดกับพื้นรถนะครับเนี่ยครับเป็นแผ่นล่างนะครับ แล้วก็มาเจาะเป็นรูดอกก่อนนะครับ เพื่อที่จะประกอบนะครับ เจาะรูก่อนนะครับ เจาะรูเพื่อวางดอกคว่ำหน้านั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบกันแบบนี้ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกไม้แผ่นหนึ่ง20 มิลนะครับเป็น MDF เขียวนะครับที่ช่างกำลังขีดอยู่นี้นะครับก็คือเป็น top บนนะครับ ก็คือ top บนตู้ซับนั่นเองนะครับ มาขีดวัดจากด้านล่างเพื่อที่จะเวลาประกอบเข้าแล้วก็จะได้โค้งแบบเดียวกันเท่ากันนะครับ ก็คือจะติดตั้งได้ง่ายนั่นเองนะครับ เวลาประกอบแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็จะนำมาประกอบแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นไม้ MDF เขียวกันน้ำนะครับ 20 มิลนะครับ ทากาวแล้วก็ขันด้วยน็อตสกรูนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ไปตัดไม้นะครับเป็นไม้กั้นระหว่างช่องนะครับ นี่นะครับตัดไม้กั้นระหว่างช่องมากั้นช่องนะครับเพื่อที่จะ ฝั่งหนึ่งเป็น ติดดอกลำโพงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับเนี่ยครับกั้น2ช่อง2ล็อกนะครับแต่ว่าแต่ล็อกจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ซับดอกเดียวนะครับ เราก็จะเอาฝั่ง ที่ว่าใส่ดอกลำโพงนั้นกว้างกว่านะครับเพราะว่าจะให้พื้นที่ ได้มากกว่านะครับแล้วก็ฝั่งเก็บของนี้ก็จะเล็กกว่านะครับเนี่ยครับต่อมาเราก็ทากาวลาเท็กซ์ก่อนนะครับแล้วก็ เจาะรูแล้วก็ยิงด้วยน็อตสกรูนะครับจากด้านนอก เข้าไปยึดอย่างนี้นะครับเนี่ยครับด้านหลังก็พลิกขึ้นมาแล้วก็ยิงน็อตสกรูนะครับเจาะรูแล้วก็ยิงน็อตสกรูนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้แน่นและแข็งแรงนะครับเป็น MDF 20 มิลทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ วัดแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็มาประกอบนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวกั้นห้องนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับต่อมาเราก็มาปิดท้ายนะครับหลังจากเรากั้นห้องได้เสร็จเราก็มาปิดแผ่นปิดท้ายนะครับ ด้านหลังนะครับก็คือปิดตัวด้านหลังนะครับเนี่ยครับ วัดไม้ตัดมาให้ได้เสมอกันนะครับ กับตัวที่ว่ากั้นห้องนะครับ ความสูงเท่ากันนะครับ ก็จะมาขันแล้วก็ยึดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราคว่ำลงให้ดูด้านล่างนะครับ การวางไม้พื้นนะครับ เราต้องวาง อยู่บนเพลารถนะครับ ที่ไม้เห็นเป็นลิ้นเศษขึ้นมาที่ตรงเว้านั่นก็คือเป็นเพลารถนะครับ เราต้องวางไม้พื้นนั้นให้อยู่เหนือเพลารถนะครับ มันก็จะสูงกว่านะครับ ด้านหน้าจะสูงอยู่ที่11 นิ้วนะครับ ด้านหลังนั้นจะต่ำนะครับเนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเราวัดตามพื้นที่รถมานะครับ ไม่ได้วัดเอาตัวเลขมาทำนะครับ ก็คือวัดเอาตามพื้นที่นะครับ ความยาวโดยรอบที่ว่าเราประกอบแล้วนะครับ ไม้อัด 20 มิลนะครับ ความยาวโดยรอบจะอยู่ที่ 137 เซนนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าความยาวของตู้จะอยู่ที่ 137 เซนนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นจะหดเข้านะครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ 133 เซนนะครับ ก็คือหดด้านหลัง ด้านหน้าจะกว้างออกนะครับ ตามพื้นที่รถนะครับนะเวลาใส่ก็จะง่ายนะครับ นี่นะครับ ส่วนช่องเราวัดเอาภายในนะครับ ภายในช่องนะครับ ด้านหน้านั้นจะกว้างอยู่ที่ 78 เซนนะครับ นี่นะครับเราวัดเอาภายในนะครับ ฝั่งหัวไอ้ ตลับเมตรก็ต้องดันจากภายในมานะครับ ด้านหลังนั้นความกว้างจะอยู่ที่ 76 เซนนะครับ ก็คือหดเข้านะครับตามพื้นที่นะครับ ส่วนความกว้างนั้นจะอยู่ที่ เดี๋ยววัดให้ดูครับ ความกว้างนั้นจะอยู่ที่ 39 เซนนะครับ ความกว้างภายในนะครับอยู่ที่ 39 เซนนะครับ นี่นะครับก็คือประกอบโดยรอบแล้วก็จะวัดเอาภายในออกมาได้อย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากไปทำตามก็ลองดูนะครับ มาดูวิธีและขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นดอกคว่ำหน้านะครับ ความสูงของตู้ก็จะไม่สูงนะครับคว่ำหน้าดอกนะครับ นี่นะครับ ไม้ปะหน้าตรงด้านหน้านี้จะสูงอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม top บนนะครับ รวม top บนปิดหน้าตู้ก็จะอยู่ที่ 11 นิ้วพอดีนะครับเนี่ยครับ ไม้ 20 มิลนะครับปิด top บนก็จะอยู่ที่ 11 นิ้วพอดีนะครับ ความสูงนะครับรวมนะครับ นี่นะครับตรงเว้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นเพลารถนี้จะอยู่ที่ 16 เซนนะครับ ตรงห้องก็จะแตกต่างกันนะครับ ห้องฝั่งทางเก็บของนี้ก็จะเล็กกว่านะครับ ฝั่งห้องทางเก็บของนี้ความยาวจะอยู่ที่ 53 เซนนะครับด้านหลังก็จะอยู่ที่ 51 เซนนะครับ หด ด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนะครับ ความสูงของไม้นะครับ ไม้นี่เราตัดมาทีละชิ้นนะครับ ความสูงของไม้ด้านหน้าจะอยู่ที่ 17 เซนนะครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ 12 เซนนะครับ ด้านหลังเนี่ยความสูงของไม้จะอยู่ที่ 12 เซนนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ที่ 17 เซนนะครับแล้วก็ตัดเพ่เอานะครับเนี่ยครับวางทับแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับ นี่ครับกับวิธีการประกอบตู้ซับเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งทางที่เห็นนี่เป็นฝั่งเก็บของนะครับ จะเป็นช่องเล็กกว่านะครับ ฝั่งทางด้านวางดอกลำโพงนั้นก็จะยาวกว่านะครับ เพราะว่าจะได้พื้นที่แล้วก็ได้ปริมาตรของตู้นะครับเนี่ยครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับไม้แปะหลังนะครับ ความกว้างจะอยู่แค่ 12 เซนนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นจะอยู่ที่ 25 เซนนะครับ หรือ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าวางปิด top บนไปอีกก็จะเป็น 11 นิ้วพอดีนะครับ ใช้ไม้ 20 มิลนะครับ แปะ top บนก็จะเป็น 11 นิ้วพอดีนะครับทำไมนะครับด้านหน้าถึงด้านหลังถึงแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเราแกะแบบจากพื้นรถนะครับ จากโครงรถนะครับ ดังนั้นนะครับโครงรถของเรานั้นด้านล่างนั้นจะมีเหล็กที่นูนขึ้นมานะครับ เราจำเป็นต้องวางด้านหน้าให้สูงกว่า แล้วก็ด้านหลังนั้นเราก็จะทำให้เตี้ยกว่านั่นเองนะครับ เวลาเอาตู้เข้าไปวางแล้วมันถึงจะเสมอกันนะครับ เพราะว่ามีความแตกต่างที่พื้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราประกอบตู้เสร็จนะครับ ดังนั้น ที่เห็นช่างกำลังทำอันนี้ก็คือกาวสองหน้านะครับ ติดขอบไม้ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะขันปิด top บนนั่นเองนะครับ ก็คือจะปิดฝาตู้นั่นเองนะครับ เพื่อว่ากันให้ไม่ให้ลมนะครับ เข้าออกได้นะครับ ก็คือซับนะครับ ซับลมไม่ให้เข้าให้ออกได้นั่นเองนะครับ เอากาวสองหน้านะครับ แปะทุกส่วนเลยนะครับเนี่ยครับด้านบนนั้นแปะทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แปะนั้น เราขันเลยนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมจะมีช่องให้ลมเข้าออกได้ เมื่อลมเข้าออกได้เสียงก็จะเพี้ยนนะครับ เสียงตู้ก็จะไม่ดีนะครับ เราต้องนำกาวสองหน้ามาปิดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยนำ แผ่นปิดด้านบนหรือ top บนนะครับ มาปิดลงไปแล้วก็ขันน็อตสกรู ใส่แน่นๆนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวิธีการประกอบตู้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากเราติดกาวสองหน้าเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นแผ่น top บนนะครับ ที่ตีเส้นอยู่นี้ก็เพื่อจะเจาะรูน็อตสกรูนะครับ เพื่อที่จะเวลาไปขันแล้วก็เราขันได้เลยนะครับ มันจะได้ไม่ผิดนะครับ ตีเส้นเจาะรูนะครับเนี่ยครับแผ่น top บนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ นี่นะครับตรงที่เห็นมุมโค้งที่ว่าผมชี้นะก็คือให้มันเข้ากับรูปนะครับ ตัดแล้วก็เจียออกให้มันเข้ากับรูปรถนะครับ ให้เข้ากับ body รถนะครับ เวลาเราไปวางตู้มันถึงจะเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยครับตรงกลางตรงนี้เราก็จะเจาะเป็นรู service นะครับ ฝั่งเก็บของแล้วก็ service ดอกนะครับสองข้างนะครับเนี่ยครับ เนี่ยหลังจากเราเอามาหมุนเข้ากับตู้ซับแล้วครับ ปิด top แล้วเราก็จะมาเจาะช่อง service แบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สองข้างนะครับ ด้านหนึ่งเก็บของด้านหนึ่ง service ดอกนะครับนี่นะครับเพื่อจะเปิดปิดได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตัดไม้นะครับ เห็นที่วางอยู่ฝั่งด้านซ้ายหรือเปล่าครับ ตัดไม้นะครับ กว้างประมาณ 4 เซนนะครับ แต่ความยาวนั้นไม่เป็นไรนะครับ จะยาวจะสั้นก็ได้ เพราะว่าเราต้องมาตัดประกอบอีกทีหนึ่งนะครับความกว้างประมาณ 4 เซนนะครับ นี่นะครับทำแบบช่างทำนะครับ เราจะมาทำเป็นลิ้นนะครับ เพื่อวางช่อง service นะครับ เพื่อวางฝาเปิดปิดนั่นเองนะครับเนี่ยครับเราก็จะประกอบไม้เข้าไปนะครับ ไม้4เซนเรายื่นเข้าไปข้างใน 2 เซนยื่นลงมาข้างนอกเป็นลิ้น 2 เซนนะครับให้มันครึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นก็ขันน็อตยึดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นลิ้นยื่นออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดช่อง service นั่นเองนะครับ หรือช่องเก็บของนั่นเองนะครับ เปิดปิด ขั้นตอนต่อมานะครับที่กำลังเห็นอยู่นี้คือช่างเขาติดลวดลายด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงที่ว่าเป็นรูนะครับ ด้านล่างที่เห็นนะครับเนี่ยครับ ด้านล่างตู้นะครับ ก็คือฝั่งคว่ำดอกลงนะครับ เราก็จะเจาะเป็นรูช่องลมนะครับ เป็นลมหน้าดอกฝั่งนี้นะครับจะใส่ตะแกรงรังผึ้งสีดำนะครับ แปะติดฝั่งทางเก็บของไม่ต้องเจาะนะครับ เจาะเฉพาะฝั่งที่ว่าเป็น ดอกนะครับนี่นะครับ ก็คือเป็นตู้เปิดนะครับ ดอก 10 นิ้วคว่ำดอกนะครับเนี่ยครับ เราก็เจาะรูใส่ลิ้นใส่อะไรเสร็จนะครับ ก็ปิดฝานะครับ รู port ก็คือ 2 นิ้วครึ่งนะครับที่เห็นกลมๆนะครับรู port 2 นิ้วครึ่งนะครับใช้ port PVC 2 นิ้วครึ่งความยาวอยู่ที่ 30 เซนนะครับความยาวของ port นะครับนี่ครับใส่ลิ้นเสร็จเรียบร้อย ฝั่งทางด้านเก็บของเราก็จะมีฝาปิดฝั่งทางด้านตู้ก็เพื่อ service เราก็จะปิดฝาเช่นกันนะครับ เนี่ยครับขันยึดหมด ด้วยน็อตสกรูนะครับแน่นๆนะครับ เนี่ยครับหลังจากนั้นก็ใส่ฝาปิดแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเปิดปิดได้นะครับฝั่งเก็บของจะเปิดปิดได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าฝั่งทางใส่ดอกนั้นเราก็คือจะขันปิดตายเลยนะครับขันน็อตสกรูปิดเวลาเปิดค่อยขันน็อตสกรูออกนะครับเนี่ยครับ ซับอะไรก็ แล้วก็ขันยึดติดนะครับโป๊เปอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ภายใน ช่องที่ว่าทำเป็นลำโพงนะครับนั่นก็คือช่อง port 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ port PVC ยาว 30 เซนนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนี่นะครับหลังจากเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ โจทย์รถคันนี้โจทย์ตู้ใบนี้ก็คือเจ้าของรถให้โจทย์มาบอกว่าอยากได้พื้นที่ต่ำแล้วก็เป็นดอกลำโพงดอกเดียวนะครับ ดอกซับดอกเดียวนะครับ เราก็เลยไปถอดวัดพื้นที่จากรถมานะครับ แล้วก็มาประกอบตู้นะครับ สูงอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ คว่ำหน้าดอกนะครับ เป็นตู้เปิดนะครับ ช่องลมหน้าดอกเราก็จะเจาะด้านล่างนะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับคว่ำหน้าดอกลงนะครับแล้วก็ทำด้านหน้าให้สูงขึ้นนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะมีโล port เป็น port กลมนะครับ นี่นะครับตู้ใบนี้นะครับ นี่นะครับ port กลมนะครับ ช่อง port ก็อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ เป็น port PVC นะครับความยาวของ port ก็อยู่ที่ 30 เซนนะครับ นี่นะครับ ฝาเปิดปิดด้านบนนะครับ เพื่อ service นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับก็สามารถเปิดปิดเก็บของได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใส่ที่จับให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่องใส่ลำโพงนะครับ ใส่ดอกซับนั่นแหละครับ ดอก 10 นิ้วคว่ำหน้าดอกนะครับ เจาะด้านล่าง เจาะลงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูลมหน้าดอกนะครับ เป็นตู้เปิดนะครับนั่นก็เป็นรู port นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ปิดแล้วก็ขันน็อตยึดติดนะครับ ฝั่งดอกซับนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สูงอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ตู้สูงรวมแล้วอยู่ 11 นิ้วนะครับ นั่งหัวไม่ชนนะครับสวยๆนะครับ ไม้เป็นไม้ MDF เขียวกันน้ำนะครับ โอเค